แม่นจริงเทียบใบต่อใบปริศนาดังนครสวรรค์วัดศรีอุทุมพร สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนาดังนะครับมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะเทียบกันใบต่อใบเลยนะฮะสถิติปีที่ผ่านมานะครับตามที่ผมได้เก็บตั้งแต่ต้นปีมานะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับที่จะนะครับวิ่งไปเข้านะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับงวดนี้นะครับก็ให้มาแล้วคำว่านกกับหงส์สองตัวขึ้นบนนะครับแล้วก็ปลา ห้าตัวลงล่างนะฮะแล้วก็มีอักขระเป็นภาษาไทยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปทบทวนนะฮะงวดวันที่สามสิบนะครับธันวาคม ศอ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่านะครับสถิติมาแต่แต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ามาดีทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ถือว่านะครับตามที่หนูแปลออกมานะครับก็ถือว่าสามหกนะครับและด้านหน้านะครับ ใกล้เคียงแต่ด้านหลังเข้าเต็มๆนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลขท้ายสองตัวเต็มๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ ต่อมานะครับผมพามาดูอีกส่วนที่เป็นอักขระภาษาไทยนะครับ ที่มีนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะฮะท่านผู้ชมฮะถ้าใครนะครับจับคู่ดีๆนะครับก็คือด้านหน้านะฮะดังเช่นนะครับที่หนูแปลออกมานี้ก็มีโชคนะครับมีลาภกันรับโชครับลาภกันไปเต็มๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะมาดูนะครับในงวดนะครับนี้นะฮะที่ผมแปลออกมานะครับตามที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับต้นคลิปกันเลยนะครับว่านกนะครับกับหงส์นะครับสองตัวขึ้นบนนะครับนกก็คือหกนะฮะหงส์ก็คือห้านะครับและสองก็คือสองนั่นเองนะครับสรุปนะครับปริศนาแถวด้านบนนะครับก็คือหก ห้าสองนะครับแล้วก็สองห้าหกนะครับสำหรับปริศนาด้านล่างนะครับที่ให้มาก็คือปลาห้าตัวนะครับลงล่างนะฮะปลาก็คือสามนะครับห้าก็คือห้านะครับท่านผู้ชมครับก็สรุปออกมาเป็นสามห้าห้าสามนั่นเองนะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดูอักขระที่เป็นนะครับคล้ายๆตัวเลขกันบ้างนะครับที่ม้วนติดกันนะครับจะมีด้านหน้านะครับด้านหลังนะฮะตามจริงนะครับสอง ตัวนี้นะฮะคือด้านหน้าและด้านหลังนะครับมองดูดีๆนะครับก็มองได้หลายมิตินะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงไข่ดวงมันด้วยนะฮะท่านผู้ชมด้านหน้านะครับที่ผมสรุปออกมานะครับก็คือสองหกแล้วก็สองสี่หกนะครับหกหนึ่งหกนะครับแล้วก็ห้าแปด ห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดหกศูนย์นะครับต่อมานะครับผมพามาดูนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับก็ถือว่าเก็บสถิตินะครับปีที่ผ่านมานะครับคิดเป็นนะครับร้อยละนะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมฮะ ก็ถือว่าให้มาแล้วนะครับชุดสองตัวก็มีสอง สี่นะครับ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ สอง ห้า สาม ห้านะครับ หก ห้า เจ็ด ห้านะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดลูกกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปทางว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะครับ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ